ปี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 แต๊ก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  อ่าสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ก็อยู่กับผมนะช่องสิทรัพย์รวมมิตร ถ้าช่องอื่นก็ไม่ใช่รวมมิตรนะ ช่องนี้รวมมิตรช่องเดียว ก็เกมนี้อยู่กับเกม อ่าอะไรวะ Hitman Master เออกูจะลืมชื่อเกมมันเจริญอ่ะเออนั่นนะครับ ก็เกมนี้ เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นเถอะ ใครๆก็เล่นไปเล่นเถอะเออเปิดตัวเกมก็เนี่ยเปิดมาเอาตายแล้วนะเออดีชอบอ่าหัวแบะ เออนั่นแหละ อ่ะต่อไปนต่อไปอ่ะตูมเออนะนั่นแหละไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เออตายอีกอ่ะต่อไป next อ่ะ อ่ะเพเล่น อ่ะระเบิดอ่ะตูมอ่ะตายหัวขาดเออนั่นแหละเกมเป็นอย่างเงี้ย เออนะยิงไปอ่ะตูมอ่ะตายอีกนั่นแหละ เออเออชอบชอบชอบเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่เล่นดีเออตายตายตูมตายอีกเออ เออนั่นแหละอ่ะต่อไปอ่ะเอาแล้วปืนกลอ่ะกดไปอ่ะ ปืนกลเออเออเด็กเล่นได้นะอ่าผู้ใหญ่เล่นไปเถอะ เออชอบชอบเด็กชอบผู้ใหญ่ชอบเล่นเล่นไปเออคนอะไรว่าตายมีเงินตกก็ได้เออชอบดีดีดีเออยิงไปยิงไปเออติ้ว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 ปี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 เออแต๊ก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  เออยิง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 เออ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  อะไรว่ามีคนลอยมาจากฟ้าก็ให้เอาปืนกลยิงเออเกมนี้สุดยอดเลยเออสุดยอดมาก เออเออเอออ่ะอ่ะจบอ่ะเลเวลห้าเลเวลหกอ่ะเรียบร้อย อ่ะนี่ไปกดผิดอ่ะไม่มีเด็ดอีกเออ เออนั่นแหละโอเคก็เกมนี้ ไม่มีอะไรเยอะอ่ะไปละเอาไม้ดูเฉยใครอยากเล่นก็ใต้คลิปเลยเพโตเดี๋ยวโหลดเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ กด Like กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งด้วยเออเจอกันคลิปหน้า อยากให้ทำคลิปต่อ Comments ไว้บ๊ายบาย